อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่กองเก็บ
ฟาร์มแกะที่ไหนคะ
กองเก็บ ฟาร์มแกะนายก
นครแกะนครนายกไปไหนมาคะเมื่อเช้า เฮ้ย no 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 don't touch
เมื่อเช้าไม่ เมื่อเช้าไปที่ทำงานแม่
ไปที่ทำงานคุณแม่มาไปช่วยคุณแม่ทำงานมาก็เลยได้รางวัลพามาฟาร์มแกะเจ้านายครับเราจะไม่จับของของพี่เขานะคะ ดูได้ครับแต่ไม่จับ มันร้อนอ่ะเราไปหาที่นั่งกันไหมคะ
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อนะ
พอแล้วเดี๋ยวพี่เขาเห็นพี่เขาว่า อาจจะไปนั่งตรงไหนไป สรุปนั่งตรงนี้ตรงนี้ร้อนอ่ะลูก เราไปนั่งตรงนู้นกันไหม ตรงนั้นมีที่นั่งใหญ่กว่าอีก ใหญ่กว่าตรงนี้อีกนะคะ
ไหนที่บอกได้เจ็บ
มานี่ดีกว่ามาตรงนี้ดีกว่า
มันก็เท่าเดิม
เออตรงนี้แหละ
แม่อย่าบอก
เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วค่อยไปดูแกะ
แม่อย่าบอกก่อนนะ ชั้นบนนะแม่ก็ไปชั้นบนดีไหม
ไม่ข้างบนเป็น
มันเป็นคอนเสิร์ต
สถานที่ส่วนตัว แล้วข้างบนเป็นที่ เราไม่ควรขึ้น
เดี๋ยวถ่ายตอนคลิปตอนไปฟาร์มแกะด้วยนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวทานข้าวก่อนนะคะ
ไม่ถ่ายก่อน
เพลินไหม เพลิน ใส่ผมหน่อยสิคะ เสยไปข้างๆเสยไปทางนู้นอย่างนั้นแหละค่ะ เสยอีกเสยอีก
แกะเห็นเขาก็
เสยอีกนิดนึง เสยให้ชินเสยดีๆ เสยอย่างนี้นะคะ นี่
นี่ดอกอัญชัน
อะไรคะ
อันนี้